ค่ะวันนี้มีสินค้าใหม่มาแนะนำนะคะ เป็นเตียงเด็กค่ะ ยี่ห้อ Snow Owl นะคะ ตัวนี้เลยเป็นแบรนด์น่ารักมากๆค่ะ ตัวนี้สีสวยนะคะ สีออกจะเทาๆรอบๆนะคะ คุณแม่ ตัวเตียงเนี้ยสามารถใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดถึง 3 ขวบนะคะ รับน้ำหนัก 15 กิโล ตัวนี้คุ้มมากๆค่ะ คุณแม่ ตั้งแต่น้องแรกเกิดคือใช้ได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะจริงๆตัวนี้ด้านนี้จะหันเข้าหาเตียงหรือเก้าอี้โซฟานะคะ แต่ขออนุญาตหันออกเพื่อจะได้อธิบายการใช้งานให้ชัดเจนเนาะ ตัวเตียงตัวนี้ปรับได้นะคะ ปรับได้หลายระดับ อย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยคือระดับสูงอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ปรับลงมาตามระดับตัวเตียงของคุณแม่โซฟาให้มันได้พอดีพอดีแล้วแต่ว่าจะได้ขนาดไหนนะคะ และด้านนี้เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันก่อน ตัวนี้เลยนะคะ วิธีการเปิดนะคะ เปิดง่ายๆเลยค่ะคุณแม่ค่ะ ตรงนี้นะคะ ดึงตรงนี้ออกแล้วมาดูด้านนี้ เหมือนกันนะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาชมตัวเบาะข้างในนิดนึง ตัวนี้จะนิ่มมาก เนื้อสัมผัส นุ่มมากๆนะคะ แล้วก็ไม่ร้อน สามารถถอดซักได้นะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตหันเข้าให้ดูนะคะ แบบนี้ค่ะคุณแม่ อันนี้คือความสูง ถ้าคุณแม่ดูจากตรงเนี้ย โซฟาหรือเตียงนะคะ ตรงนี้สามารถปรับ ให้เท่ากันก็ได้อย่างนี้เลยค่ะ นี่ ถ้าโซฟาสูงกว่านี้เตียงนอนสูงกว่านี้ก็สามารถปรับสูงได้นะคะ แบบนี้เลย อันนี้เราปรับให้เท่าๆกันอย่างนี้เนาะ เห็นนะคะ จะมีสายตัวนี้มาให้ในเซตนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกระหว่างเตียงน้องและเตียงคุณแม่นะคะ โดยการที่ใส่แบบนี้ และตัวเชือกนี้เราก็ดึงไปร้อยไปใต้ที่นอนใต้เบาะของอันนี้นะคะ ร้อยไปอีกฝั่งหนึ่ง ตัวเชือกเนี่ยจะมีมาให้2อันก็คือด้านซ้ายกับด้านขวานะคะ อย่างเงี้ยจะดึงกันไว้ จะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะคะ คุณแม่ เพราะว่าตัวนี้จริงๆตัวเตียงมันอย่างเดียวเนี่ย จะมีล้อนะคะ ตัวล้อเนี่ยเขาจะมีตัวล็อกมาให้ อย่างเงี้ยนะคะ ตัวล้อเนี่ยล็อกทั้ง4ล้อเลยนะคะ หรือจะสามารถเข็นได้รอบก็ได้โดยการที่เราปลดปุ่มล็อกออก ถ้าเราอยากจะให้เตียงนิ่งๆเนี่ยเราก็ล็อกปุ่มนี้นะคะ อีก option หนึ่งนะคะ เมื่อน้องโตแล้วเนี่ยคุณแม่กังวลว่าน้องจะปีนออกจากตรงส่วนนี้นะคะ ตัวนี้เตียงของ Snow Owl ตอบคำถามได้เลยว่าไม่ตกแน่นอนนะคะ เขาจะมีซิปรอบด้านนะคะ คุณแม่ค่ะ เราก็รูดซิปไปเลยค่ะ ซิปด้านนี้ก็มีนะคะ เมื่อคุณแม่รูดซิปเสร็จแล้วนะคะ นี่เลย มันแบบมันดีงามมากค่ะตัวนี้แบบนี้เลยค่ะคุณแม่ แล้วมันมีตรงนี้อีกนะคะคุณแม่เอานี้ออก ก้นมันจะต้องลึกลงไปค่ะคุณแม่หมดกังวล ว่าน้องจะ ล่วง <laughs> นี่เลยค่ะคุณแม่ค่ะ แล้วเราก็ใช้ตัวนี้นะคะลงมา ทำเป็นเพเพนได้ค่ะคุณแม่ความสูง ปรับลงไปข้างล่างอย่างนี้ก็ได้เลิศมากๆค่ะคุณแม่เดี๋ยวจะโชว์ตัวล้อหมุนให้ดูนะคะ คุณแม่ทำได้เองเลยนะคะง่ายๆ เห็นปะว่ามันแบบโหสวิงลื่นมากอ่ะนี่ ทำเป็นบ่อบอลคุณแม่ใส่ลูกบอลลงไปในนี้ก็ได้นะคะ น้องสามารถออกทางนี้ได้ด้วยนะคะเป็นเล่นมุดเล่นอะไรอย่างนี้ได้เลยเนี่ยตัวนี้ความสูงตรงนี้สูงมากจากพื้นขึ้นมาตรงนี้น้อง3 ขวบยังยืนอยู่แบบปีนออกไม่ได้แน่นอนค่ะตัวนี้ทำเป็นเพเพนได้ด้วยนะคะยังมีแถมอีกหนึ่งอย่างนะคะจะเป็นมุ้งค่ะ ตัวมุ้งตัวนี้จะเป็นมุ้งสีขาวแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบกันเลยนะคะคุณแม่เล็งจากซ้ายไปขวานะคะให้อยู่ตรงจุดกึ่งกลางใช้ตัวนี้นะคะกดเข้ามาแบบนี้นะคะส่วนอีกฝั่งหนึ่งให้ตรงกันกับอีกด้านหนึ่งนะคะ เอาลงไปแบบนี้เลยง่ายๆอย่างนี้นะคะและตรงตัวมุ้งเนี่ยตัวนี้เขาจะมีเป็นยางยืดแบบนี้นะคะเย็บดีมากๆปิดหัวท้าย ตัวยางยืดเนี่ยจะช่วยทำให้ขอบมุ้งเนี่ยเสมอกับเตียงนะคะไม่ให้ยุงแมลงเข้าไปได้เลยค่ะ หน้าตาก็จะแบบนี้เลยนะคะการลดอาการแหวะนมง่ายๆนะคะคือคุณแม่ให้ศีรษะน้องเนี่ยอยู่สูงกว่าปลายเท้านะคะซึ่งเตียงตัวนี้สามารถทำได้นะคะเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ นี่เลยปรับลงฝั่งเดียวนะคะให้ด้านนี้อยู่สูงให้หัวน้องเนี่ยอยู่สูงกว่าปลายเท้าแบบนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งเทคนิคในการลดอาการแหวะนมของน้องนะคะเตียงตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้ตั้งแต่แรกเกิดถึง3 ขวบเลยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะ Snow Owl ค่ะ